สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะครับ
โซเชียลแคม
วันนี้เราสองคนจะมาร้องเพลงให้ฟังก่อนนอนใช่ไหมครับ น้องแบท
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนเล่นดนตรีและพี่เต๋าเป็นคนร้องครับผม
โอเค เชิญเลยครับ
ได้ครับ
โอ ละนอ เอาอันนี้ว่าถึงว่าละแรกว่าสาธุเด้อสาธุพุทธรัตนตยังธรรมรัตนตยังสังฆรัตนตยัง ยังแก้วทั้งสามประการ สาธุเด้อละคุณศีลคุณทานคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังจงมากังมา เหลี่ยม หมอลำเอ ไว้ โอ ละนอ นวลนวล เอ๋ย เอาหานี้จังว่าสาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อมถนอมก่อนกวยกล่าวมาเด้อคุณเอ๋ยบุญในน้ำจองเหย่าสู่ข้าผู้สิลำสาธุเด้อคุณพโยเตโสกโปโลไฟน้ำเชิญในมลมาเข่าอาคมกสิใสยามนั้นเด้อยามสิไข่กับเก่าไอเสียงโยดดังฝนสาธุเด้อคุณพ่อแม่พี่น้องให้มาปองยานีคุณละภาษีไตแก้วไตแก้วแนวดีสีสองมาสนองยามผุ่นผู้ไหวผู้สุทางยามนั้นแล้วอย่าได้มีบอนข้างข้าบอนให้มันแปลงมีบอนข้างข้าบอนมันแปลงมาสูนละมอแค่ละเป่าดีเด้อเจ้าสิพาเจ้าเข้าไปพะเนาในป่าหมอแคนเอ้ยแคนเอ้ยขันเจ้ายาสาสิพาใหญ่ย่างเดินว่าแล้วก็เยินเดินอย่างสองคนว่าแล้วก็เยินเดินอย่างสองคนแต่กันนู้นละเป็นผักละบอนทางเดินใหญ่ไปกันไม่ฉันหมอแคนเป็นครูไปกันไม่ฉันหมอลำเป็นครูไว้ไว้ยาสาสิพาใหญ่อย่างเดิน